หลังที่สาม อู้ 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 โอ้ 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 น้องเอ้ย จักตัวนี่ โอ้ โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านครับ เช้านี้ก็จะพามายามตุ้มดักปลาไหลครับ สวัสดีครับยัง <laughs> พรานน้อยก็มาเด้อครับวันนี้ พรานเดีย ใส่ตุ้มไว้วานนี้ 10 หลังครับ ใส่ไปตามลำห้วย เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ วันนี้ก็มายามสายนะครับนี่ มายาม 7 โมงกว่าแล้ว 7 โมงครึ่งแล้ว ไป เดี๋ยวไปลุ้นครับ มันจะมีแต้มมีตัวไหม มาครับ เดี๋ยวมาดูหลังแรกครับ จะมีตัวไหม หลังแรก หลังแรก มีตัวหรือเปล่า โอ้ มีครับ นั่น หนึ่งแต้มครับ หลังแรก หมานมาแล้ว เอ๊ะ ว่าจะใส่ไว้คืนนี่ก็ เดี๋ยวกวนครับ ค่อยมาใส่ใหม่ดีกว่า เพราะว่ามันเสี่ยงครับ เพราะว่ากลัวเขามาตัดหญ้าครับนี่ รอยเขาตัดหญ้า แล้วเขาจะตัดโดนตุ้มเนาะ เก็บก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาใส่ใหม่ครับ อ่ะ เปิดฉากมาหลังแรก หมานแล้ว ไป ลุ้นต่อครับ เดี๋ยวมาดูหลังที่สองครับ อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพี่น้องเอ้ย โอ้ย เชิงตันจมูกซะแล้ว มา หลังที่สอง โอ้ มีครับ หลังที่สองก็ นี่ สีงา ลายธงชาติครับ นี่ โอ้ย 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 จะล้ม นี่ครับ แต้มงามๆ อยู่ครับ อ่ะ ยามมาสองหลัง ได้หลังละแต้มครับ เดี๋ยว ไปลุ้นต่อครับ มาลุ้นหลังที่สามครับ หลังนี้เดี๋ยวจะใส่ไว้คืนครับ เพราะว่าคงไม่มีใครเขาลงมาตัดหญ้าหรอกครับ เพราะว่าบุกมาครับ รกเลยนะ ทางขึ้นอยู่เนาะ ใส่ยาไปเนาะ อันนี้จะใส่ไว้คืนครับ มันลุ้นดิ มันดูดู มีตัวไหม หลังที่สาม อู้ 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 โอ้ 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 น้องเอ้ย จักตัวนี่ สามแต้มครับนี่ อ๋อ สามแต้มครับสามแต้มหลังเลย หลังที่สาม นี่ครับ โอ้ ตรงนี้ไม่มีรอยใครใส่ครับแถวนี้เพราะว่าไม่มีใครบุกมาครับนี่ ใส่แต่ ฝั่งทางนู้นครับนะ ใครที่ดูคลิปที่แล้วครับ ผมมาใส่เป็ดหลังผมมาใส่ฝั่งนู้นครับแต่ว่าเอาเป็น เหยื่อหอยเชอรี่ผสมเลือดปลาไหลครับ <laughs> แปดหลัง ไม่มีข่าวสักหลังเลยครับ ไม่รู้ปลาไหลมันไม่มีหรือว่ามันเป็นก็เลือดปลาไหลก็ไม่รู้นะ มันอาจจะได้กินหมูกัน นี่ยายฟังครับมาฟังนี่ เอา หลังที่สามสามแต้มครับนะ จะใส่ไว้คืนครับเดี๋ยวเก็บก่อนแล้วจะใส่ไว้คืน แล้วมาลุ้นหลังที่สี่ครับ จะใส่ไว้คืนครับทางนี้เพราะว่าคงไม่มีใครลงมาหรอกครับ เดียก็อยู่ <laughs> บุกมาครับ เดินริมๆมา มา หลังที่สี่ สวดสวดหรือเปล่า โอ้ เข่ากับหลังที่สี่ครับ นี่ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ครับ หลังที่สี่ อ่ะจะใส่ไว้คืนครับ ไปแล้วไปลุ้นต่อครับ มาลุ้นหลังที่ห้าครับ หลังที่ห้า
ทำไมหนูตก
เดี๋ยวนี่ปูหน่อย
ไหน
โอ้รุดแล้ว
ยิ้มมือกัน
พายืนอยู่ตรงนู้นแล้วมันน้ำค้างจะเปียก ลุ้นหลังที่ห้าครับ
มันหนีไม่เจ็บหรอก
มีตัวหรือเปล่า โอ้ หลังที่ห้าไม่มีครับ
มีแต่ปูน้อย
หลังที่ห้าจะย้ายไปใส่ตรงไหนครับ ตรงนี้มันอาจจะโล่งโพดครับ ทางใต้นี่โล่งโพด ไป มาลุ้นหลังต่อไปครับ
ปลาพุดก็กินได้เหรอเนี่ย
มา ลุ้นหลังที่หก มาวานลงไปใส่หลังนี่วานนี่ ที่นี่ตอนขึ้น เอาคุเหยื่อมาไว้ทางบนครับบอกมันชันคุวางไว้ตรงนี้ดูรอยครับดูรอยฮุกไป เหยื่อเทลงไปแต่นี้เลยดีนไปข้างหญ้าตรงนั้น ไปเก็บเอาได้ ถ้างั้นไม่มีเหยื่อใส่ครับเพราะว่ามันชัน มันชันดิ่งลงไปอย่างนี้เลยครับนะ ไปแล้วลงมันลุ่นครับนะหลัง
หาอาหารเหรอ
มาเดี๋ยวมาดู ลงมาแล้ว
แต่ปะ
มีตัวไหม โอ้ไม่มีตัวครับ ก็เลยจะใส่ไว้คืนครับ อุตส่าห์ลงมา อ่ะจะใส่ไว้คืนครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับ หลังที่เจ็ด หลังนี่น่าจะเป็นหลังยาวครับ มีตัวหรือเปล่า อึ๊บ ไม่มี
เสียงอะไร
อ้าวไม่มีปลาไหลนี่ตรงนี้
นายเสียงอะไรใกล้ๆเลย
นี่ครับ มันก็นาแท่นะเนาะ ไปแล้วใส่ไปคืนครับ ค่อยมาลุ้นต่อครับ มาลุ้น มีแต้มหรือเปล่า หลังที่7หลังที่7อ้าวเงียบจ้อยเลยที่นี่
จะได้
นี่ครับ
ไหมล่ะพี่นาย
เงียบจ้อยเลย ไปลุ้นต่อครับ
เกี่ยวมันไม่
มาดูหลังที่9ครับ หลังที่9มีแต้มไหม โอ้ ไม่มีครับ ปลามันหนามีปลาไหลแต่ครับดู เสียงปลาตี เข้าแต่หลังแรกๆครับ ยกมาเรื่อยๆ เชิงจะไม่เข้าซะแล้ว
ได้ไหม
เหลือหลังเดียวครับ ไป
หลังสุดท้าย
ลุ้นหลังสุดท้ายครับ
แม่พี่นาย
มา หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายโอ้เหี่ยวมาตั้งหลายหลังแล้ว หลังสุดท้ายว่าไง หลังสุดท้ายก็เหี่ยว
เหี่ยวหมดเลยเหรอ ใช่ไหมพี่นาย
ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับ ได้กี่แต้ม มาสรุปผลงานครับ ตุ่ม10หลังครับ ได้ปลาไหลมา6แต้ม เข้าแต่หลังแรกๆครับ หลังๆมาไม่เข้าเลย เหี่ยวแบบยาวๆเลย ก็ยังดีครับมีตัวครับ พอได้ครัวครับ6แต้ม คนหาเยอะครับ คนใส่บางรันนี่ก็เต็มครับใส่บางรันใส่ตุ่มนี่ก็บางรันนี่ก็ใส่แทบทุกวันครับ ใส่สองฝั่งห้วยเลย แต่ว่าคนละเจ้านะครับ นู่นแหละคนละ40-50บังนู่นครับ เห็นมาตลอดทีนี่ เต็มสลิงเลยครับบางรันนี่ ได้สำนีก็ถือว่าดีแล้วครับ แล้วก็ช่วงนี้ปลาไหลมันไม่ค่อยเข้าเลยครับเพราะว่ามันหนาวเนาะ ปลาไหลมันอยู่ในรูครับมันไม่ค่อยมาหากินครับ มันไม่ค่อยหากินเท่าไหร่เนาะ พอได้ครัวครับ ครับ ก็สรุปผลงานครับ เดี๋ยวใส่ไว้คืนครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นกันครับ ก็อาจจะเป็นช่วงบ่าย 2บ่าย 3นะครับ เพราะว่า ผมเข้างานเช้าครับ เปลี่ยนกะแล้ว ตอนเช้าไม่มีเวลามาดูครับ ต้องเข้างานแต่เช้าครับ ออกงานบ่าย 2ครับ แต่ก็จะใส่ไว้คืนครับ แล้วก็จะ เลิกงานเราก็จะมายามครับ ก็จะมาเก็บเลยครับ เพราะว่ามันจะไม่มีเวลาดูแล้วครับ เพราะว่าเข้างานเช้าเนาะ ก็
เขางานเช้า
ถือว่าได้ครัวครับนี่ พอได้ครัวครับ
เขาได้ครัว
ตรงไหน ที่รอยเขาตัดหญ้านี่ก็จะขยับหนีครับ เพราะว่ากลัวเขาจะลงไปตัดหญ้าแล้วเขาจะตัดโดนตุ่มเนาะ ต้องหาบทใส่ครับ แล้วก็ ใส่ไว้นี่ก็ ไม่มั่นใจเลยจักจะหายไม่หายครับ เพราะว่า เขามาอ่อยหนูบ่อยเลยครับ ตรงนี้ แต่เขาไม่เอาก็ดีไปครับ ถ้าเขาเอานี่ก็ เสียดายครับเราเพิ่งทำใหม่ๆครับดักได้ 3-4 ทีอยู่เลย10 หลังนี่ก็โอ้ใช้เวลาทำนานพอสมควรครับ
ตาดูนะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็จะมาเก็บ มากู้นี่นะครับ พรุ่งนี้ เลิกงานมาก็จะมาเก็บครับประมาณบ่าย 3เนาะมาเก็บมากู้ครับ พอได้ขัวครับ 6 เต็ม ตุ่ม10 หลัง
ตุ่ม10 หลังอ่ะ
ครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์กับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
พระเจ้า
สวัสดีครับผม ดีมาก